สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Doonoobch Channel วันนี้อยู่กันในเกม GrayZone Warfare และภารกิจที่เราจะทำในวันนี้นะครับ เป็นของ HANDSHAKE ชื่อว่า The More the Merrier นะครับ และพิกัดที่เราจะต้องไปตามนี้เลยครับ เมื่อเราไปที่ตึก A แล้วนะครับ ห้องแรกที่เราจะต้องไปหาก็คือห้อง 106 นั่นเอง ให้เราดูที่เตียงซ้ายมือนะครับ ถ้าไม่มีเอกสารให้เราไปที่ห้อง 102 ถ้าบนโต๊ะยังไม่มีให้เราไปที่ชั้น 2 นะครับ ก็คือห้อง 211 เอกสารจะอยู่ที่พื้นนะครับ ใกล้ๆกับเก้าอี้ แต่ถ้าหาทั้ง 3 ห้องแล้วยังไม่เจอ ก็ให้เรารีเซิร์ฟเวอร์และหาใหม่อีกครั้งนะครับ เมื่อเราได้เอกสารแล้วนะครับ เราก็ทำการส่งภารกิจนี้ให้กับ HANDSHAKE ที่ฐานได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ